รูปเหลี่ยมสามเหลี่ยมสมเด็จองค์ใหญ่องค์เล็กนะครับ มีคนมาขอเช่า หลวงปู่เนี่ย5 ล้านบาทหลวงปู่บอกไม่ขายครับหลวงปู่บอก ให้ลูกหลานดูดีกว่า เพราะกว่าจะสะสมได้ขนาดเนี้ย ใช้เวลาเกือบ50 ปี ดูนะครับพระสมเด็จ องค์ใหญ่องค์เล็ก นะครับ เห็นไหมครับ นี่กำแพงด้านข้าง หลวงปู่เมื่อก่อนอยู่ที่วัดมหาบุตรนี่เองวัดแม่น้ำพระโขนงและท่านก็เดินธุดงค์มาเรื่อยๆ ตอนนี้ท่านมาอยู่ที่นี่10 กว่าปีนะครับ ประมาณ10 กว่าปีแล้วมาอยู่นี่ แล้วก็สะสมพระต่างๆ สมเด็จนางพญา จตุคามรามเทพดูดิครับ โอ้โห เป็นบุญตานะครับได้มาดู นี่แค่กำแพงนะครับฝาผนัง ดูนะครับฝาผนัง ตรงนี้จตุคามรามเทพ พระสมเด็จพระยืนสารพัดเลยครับ แทบจะทุกวัดดีกว่าในประเทศไทยเรา เห็นไหมครับ นี่ มาเป็นบุญตาครับอยู่ตรงนี้เองนครนายก ขึ้นไปนู่นเลย วันนี้หลวงปู่อยู่กุฏิเลยครับเลย ได้ สนทนากัน หลวงปู่บอกมาเลยครับมาดูครับที่นี่หลวงปู่ให้เป็นวิทยาทาน ข้างบนจตุคามรามเทพ เห็นไหมครับจตุคามก็จตุคามหมดเลย หลวงปู่ท่านบอกว่าท่านใช้ กาวร้อนนะครับแปะ คือด้านหลังอ่ะจะเสียเลย ท่านบอกท่านยอมเสียนะครับเพื่อให้ ปิดอยู่ให้เป็น ที่ที่เราได้มาเห็นนะครับให้ลูกให้หลานได้ดู ไม่งั้นคนก็จะมาขออยู่เนี่ย มีคนชอบมาขอครับหลวงปู่บอกไม่ให้เขาก็งอน ก็เลยตัดสินใจปิดมาเลยดีกว่า เห็นไหมครับ เยอะมากเลย ดูด้านนี้บ้างนะครับ นี่ โอ้โห น่าจะเป็นมากกว่าหมื่นองค์ได้ไหมครับหลวงปู่
กว่า
กว่าหมื่นองค์นะครับข้างบนนี้เป็นฝ้านะครับหลวงปู่บอกเป็นเหรียญ แทบจะทุกรุ่นในประเทศไทยเลยนะครับ เห็นไหมครับ หลวงปู่ใช้ สายร้อยมาคล้องด้วยลวด ดูสิครับ โอ้โห นี่เพดานนะครับเนี่ย มีสารพัดเลย ขนาดเพดานยังขนาดนี้ หลวงปู่ยังมีอีกไหมครับเนี่ย
มี
ยังมีอีกนะครับยังรอที่จะติดตั้งอยู่อีก โอ้โห เยอะมากจริงๆ50,000 กว่าองค์นะครับ หลวงปู่บอกยังมีอีก แต่อย่ามาขอนะครับหลวงปู่บอกว่าให้ลูกหลานดูดีกว่า หลวงปู่ครับ
ขอให้โชคดีมีชัยขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดพระเคราะห์เสนียดใดสิ่งที่ไม่เป็นมงคลคัจฉะมุมหิขอเดชะพระบารมีทั้ง30ทัศพุทโธกำจัดธัมโมกำจายสังโฆสูญหายขอเดชะพระพุทธองค์ช่วยคุ้มช่วยครองช่วยป้องช่วยกันทั้งเทพเทวันช่วยกันรักษาด้วยนะโมพุทธายาขอเดชะพระบารมีพระปิ่นเกล้าพระเสื้อเมืองทรงเมืองอันเลืองฤทธิ์ทรงโลกโลกาศัตรูมีมาหมอดมวยบันไลพระอาทิตย์หกชุมนุมคุณเนียดจังไรและพระจันทร์15รักษาภายในพระอังคาร8ส่งสุขมาให้พระพุธ17เสด็จเข้าสู่ตัวเราพระพฤหัส19เสด็จมาช่วยทุกสิ่งพระเสาร์ดีจริงกำลังสิ้นถัดมาช่วยกำจัดเป็นมิไม้ศัตรูมีมามอดห้วยบันไลศัตรูที่ในบันไลอยู่ที่นั่นพระราหู12ช่วยป้องช่วยกันพระศุกร์21นั้นคุ้มกันรักษาพระเกศเก้าเมตตาโมกรุณาพุทธป้านิทายินดียะเอ็นดูหมู่คนทั้งหลายเอ๋ยอุ้มชูด้วยนะโมพุทธายะกันหะเนหะกันสารพัดศัตรูกันหมู่มารทั้งหลายกันด้วยนะโมพุทธายะ
สาธุ
เอาโชคเอาลาภ